สวัสดีทุกคนสวัสดีสาวๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้พี่นัดทุกคนมาประชุมพี่มีเรื่องสำคัญที่จะมาบอกกับทุกคน
ว่าไงพี่
ว่าไงครับ
อืมอะไร
เรื่องอะไรครับ
ทุกคนพร้อมไหมคะ
พอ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 
เฮ้ยสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยใจเสียได้เนี่ย
อะไรอะโหย
มันสำคัญมากเลยที่พี่ต้องบอกทุกคนนะร้านเรา
เฮ้ย
ร้านเราร้านเรามีงานเพิ่มมาแล้วทุกคนพี่มีไอเดียสุดบรรเจิดเลิศหรูและสแมนแตนสุดๆที่จะมานำเสนอกันทุกคนพี่อยากจะให้ร้านของเราพี่มีความฝันมาเนิ่นนานแล้วว่าพี่อยากจะเปิดชั้นใต้ดินของร้าน
ฮะ
Forry Cafe ทุกคนแล้วพี่ก็มีไอเดียสุดบรรเจิดว่า <coughs> พี่อยากจะเปิดเป็นบาร์กลางคืนนะน้อง
ฮะ
อู้ว้าวบาร์เหรอพี่
ลูกสาวเนี่ยเหรอ
แหม
ของจริง
เข้าทาง
ยังไงนะพี่ยังไงนะ
เป็นบาร์ตอนกลางคืนแล้วก็แบบมีหนุ่มๆหล่อ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ๆคอยๆให้บริการสาวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ใช่บริการทางนั้นใช่ไหม
มาก็แบบว่าก็แบบว่าร้องเพลงดนตรีสด
อ่ะอ่ะ อ๋อ
ชงเครื่องดื่มให้แบบ
โอ
เคเลยตกใจหมด
ส้าวๆอะไรอย่างงี้
โอเคโอเค
นึกว่าแบบในหัวคือเกมจีบหนุ่มมาเป็นซีเลยเมื่อกี้
อืม
แต่ว่าก็น่าสนใจดีนะแต่ว่าเราจะหา
เออ
มาจากไหนอะคือเราไม่มีงบอะพี่จะต่อเติมอะไรก่อน
พี่ว่าก็เหมือนตอนที่เราเริ่มสร้างร้านนี้ขึ้นมายังไงล่ะตอนที่เรา <laughs> ก่ออิฐก่อปูนมาด้วยกันอะ <laughs> เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าเราจะต้องหาหนุ่มๆที่สามารถที่จะบุกน้ำลุยไฟไปกับพวกเราได้คนที่จะเป็นทุกอย่างให้กับพวกเราแล้วไม่ว่าจะเป็นดูฮวงจุ้ยเขียนแบบก่ออิฐก่อปูน
ก็เหล็กตัดไม้ออกแบบ
โอ้
เอ๊ะ
เฟอร์นิเจอร์แชมเบอร์ซื้อของเข้าร้านล้างจานทำความสะอาดตัดหญ้าถูพื้นม้วนเดินเล่นดนตรีร้องเพลง
โอ้
ทุกอย่างพี่ว่าต้องมีคนที่ทำสิ่งเหล่านั้นได้แน่ๆ
เดี๋ยว พี่นั่นใครอ่ะก๊อตเหรอใคร พี่เท่งไปหาจากไหน
ยอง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 ก็คือพี่เชื่อว่าแม้ว่าเราจะไม่ค่อยมีเงิน
คุณสมบัติแบบว่า เกิน
<coughs> ก็ตามทีเหมือนตอนที่พวกเราเริ่มมาด้วยกันนั่นแหละพี่เชื่อว่าเราต้องมีคนที่อยากจะช่วยก่อร่างสร้างตัวไปกับพวกเราพร้อมไปกับพวกเราคนที่พร้อมจะเหนื่อยยากแล้วก็ลำบากไปกับพวกเราเหมือนที่พวกเราลำบากกันอยู่ในตอนนี้
อืม
<laughs> พี่เชื่อว่ามี
ไม่จริงตอนนี้พวกเราก็มีความสุขดีนะ
โหแล้ว แล้วจะเป็นใครกันล่ะเนี่ย
โอ้แล้วจะหาจากไหนวะเนี่ยพี่
ไปพวกเราแยกย้ายกันไปหา
ไปหนูก็ว่าทำได้งั้นหนูว่าแยกย้ายกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be there.
ต้องไปหาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก่อน
เอ้ยแต่ว่าเขาว่าเขาน่าจะมีอยู่คนนึงว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอใครอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเร็วมาก
อ๋อ
ใครอ่ะ
เออ
เฮ้ยมีแล้วว่ะ
ไม่บอกบอกก็ไม่หนุกด
เฮ้ย
เฮ้ย
ี
โอ้ยรับลมคมในว่ะ
ไม่บอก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 
เอาว่าว่าว่า
มา เราจะต้องหาหนุ่มมาเปิดร้านของเราที่เป็นชั้นใต้ดินได้แน่นอน
ว้าวไป ลุย
อะไรหนูก็ว่างั้นไปไปเลย
เอาวะ
เออพี่แล้วกำหนดเวลาในการหาคนอื่นนี่มันเมื่อไหร่นะ
อ๋อไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
โอเคโอเคค่อยสบายใจหน่อย
อืมแต่ว่าจริงๆก็อยากได้ภายในอาทิตย์นี้เลยอ่ะ
ฮะ